นะครับวันนี้เราจะขอโชคลาภ งวดที่16นะครับธันวานี้กับ เต่าให้โชคตั้งแต่งวดที่แล้วเลขกลับหัวตัวนี้นะครับด้วย29ตัวนี้นะครับ งวดที่แล้วเรากลับหัวให้ดูนะครับ เป็น97ตัวนี้ วันนี้งวดนี้เราจะมาขอ เต่า ทองให้กับ FC อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ <laughs> เต่าทองเต่าทองมาวันนี้เราจะขอรูปแป้งดูเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะรูปแป้ง เรามาหาตัวเลข กันก่อนดีกว่า รูปแป้งรูปแป้งอุ้ยตกใจ ทองสะอาดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรูป เดี๋ยวไปอาบน้ำให้ก่อนอาบน้ำก่อนค่อยรูปแป้ง มันคืออะไรเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำให้สักหน่อยก่อนแล้วค่อยรูปแป้ง พร้อมยังพร้อมยัง <laughs> ไปอะ ทอง มีดูมีตัวเลขไหมลูก มีดูตัวเลขงามๆเด้อ ไม่เห็นมั้งนี่ มาดูกัน มีเลขอะไรโผล่ขึ้นมาไหม เต่าในตำหนัก รูปแป้งเลย ไม่มี หงายท้องกันไหม <laughs> เปลี่ยนเต่าแล้วบ้างเรานี่ ลุก เห็นไหม มีเห็นเลขไหม สังเกตดีนะครับตาดีได้ตาได้เสีย <laughs> ตาดีนะครับตาดีก็เห็นเลขไปเด้อไม่เห็นเลขอะไรเลยเรา ไม่เห็นไม่เห็น FC จะเห็นไปไหน ดูเอาเลยครับเด้อ เต่าทองเต่าทอง ในตำหนัก จะให้โชคเราหรือเปล่า เห็นเป็นเลขไหนเนาะ FC เอาผ่านไป ไม่เห็นหรอกเนาะสังเกตดีๆนะครับเด้อพยายามส่องให้ทั่วละ เพื่อจะได้โชคกับเต่าทองงวดที่แล้วเราก็ เห็นเลขมันโผล่ขึ้นมาเนาะ2 6กับหัวเป็น7เป็น97โอ้โหตรงๆเลย ผ่านไปตัวใหญ่หรือตัวเล็ก คราวนี้มาดูตัวเล็กทีครับ ตัวเล็กอาบน้ำแล้วนี่อาบน้ำให้เมื่อกี้นี่ ก่อนจะแป้ง ส่องก่อน ส่องก่อนส่องก่อน เห็นไหมครับนี่ ตรงกลางกระดองเลย นี่ เจอแล้วเจอแล้ว ตรงกลางกระดองเลยครับนี่ เห็นเลขไหมครับดำๆนั่น เห็นไหมครับเห็นไหมครับ70บ่ เห็นยังเห็นยัง กลางกระดองเลยครับนี่ นี่เลยครับนี่ นี่เลยนี่เลย เห็นไหมครับ73 37หรือเปล่า โอ้ยเอาอีกครั้งอีกครั้ง เดี๋ยวให้ดูทุกมุมให้ดูทุกมุม ให้ดูทุกมุมเลย อ้าวนี่ครับนี่3อะไร38บ่ เดี๋ยวจะรูปให้ดูอีกที เดี๋ยวสักครู่สักครู่ เอาละโผล่มาละหนึ่งตัว อย่ากัดกันนะ ด้านหน้า นะครับเนาะ เห็นละเห็นละเห็นละหนึ่งตัว ตัวเลขเต็มเลย นี่ อะไรนี่7 7อะไรเอ่ย72 73บ่ตัวขาวนั่น เดี๋ยวท้องก่อนท้องก่อน ใต้ท้องมีไหม ใต้ท้องมีไหม เดี๋ยว ก็เดี๋ยว ท้องมีไหมท้องมีไหม เนี่ยเด็กนี่ก็สวยด้วยนะเนาะ3 6 3 2 3โอ้เลข3ชัดมากเลย เนี่ย นะ เลข3ชัดแจ๋วเลย3อะไรเนาะงานนี่เอารูปแป้งก่อน ตบ ดองเต่าให้โชค เต่าทองให้โชค สาธุเลขผูเด้อเลขผูเด้อ เต่าทองเลย สังเกตนะครับเด้อใครจะเห็นเลขอะไรไหมคอมเมนต์มาใต้โอ้ย คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับเด้อ แบ่งปันแบ่งปัน แบ่งปันแบ่งปัน สาธุเนาะ ให้ FC ได้เลขเด็ดเลขสวยเด้อครับ เต่าทองเลย เห็นไหมครับตรงก้น73เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่73เห็นไหมครับโอ้โหชัดแล้วชัดแล้วเจอแล้วเจอแล้วเรา73เห็นไหมตรงตีนนะครับเอาแล้วตีนเอาฮะ เนี่ย73 73เอา ตีนบังแล้วตีนบังไว้แล้ว เอาตีนบังแล้ว73 73มาแล้ว73 73เอาเราได้เลขแล้วครับเด้อได้เลขจากเต่าน้อยตัวใหญ่ไม่ได้ได้ตัวเล็ก73กับ36หรือไงนี่เนี่ยเนาะเห็นข้างหน้าตัวนี้จะเป็น73นะครับ73จะชัดเลยครับ73 73นี่ครับ ลงขายไหม73ชัดๆเลย อ้าว ได้เลขจากเต่าทองแล้ววันนี้ แนวทางให้ FC แล้วเอ้า ก็ขอบคุณเต่าด้วยครับเด้อ นะ ขอบคุณเต่าอีกทีนะครับให้เลขเราแล้วให้เลขเราแล้ว ให้เลขเราแล้วเด้อครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ